โห น้ำท่วมขนาดนั้น ชาวบ้านจะอยู่ยังไงคะปู่
ก็คงจะลำบากกันมากแต่ในหลวงก็ไม่ปล่อยให้คนไทยต้องลำบากหรอกลูกอย่างตอนเกิดไฟป่าภาคเหนือ ก็พระราชทานเครื่องเป่าลมดับไฟป่า ตอนที่ภาคใต้เกิดน้ำท่วมก็พระราชทานทรัพย์สร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวหรือตอนที่ทีมหมูป่าติดถ้ำหลวงจนเป็นข่าวดังไปทั่วโลกก็ทรงช่วยหลายอย่างเลยละ
พระองค์ช่วยพี่ๆหมูป่าด้วยเหรอครับ
โอ้เดี๋ยวปู่ไปปิดหน้าต่างในห้องนอนก่อนนะ
ครับ
ค่ะ สงสัยปากกาขนนกอยากพาเราไปดูเหตุการณ์ถ้ำหลวงแน่ๆ
อืม
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช 2561
โห นี่เราเข้ามาในถ้ำเลยเหรอ นั่นพี่ๆหมูป่านี่
นายอย่าเสียงดังสิ
โห อุ๊ย นักประดาน้ำเข้ามาช่วยพี่ๆหมูป่าแล้ว
ใช่ แต่ถ้าเราอยู่ที่นี่ จากที่เขาต้องช่วยแค่ 13 คน ก็จะกลายเป็น 15 คนกับแมว1ตัว รีบออกไปกันเถอะ
ฮะจริงด้วย
โอ๊ยเกือบติดอยู่ในถ้ำกับพี่ๆหมูป่าแล้วไหมล่ะ
โห
อ้าวเด็กๆยืนทำอะไรกันอยู่มากินข้าวมา เขาหาทีมหมูป่าเจอแล้วเด็กๆปลอดภัยด้วยมาฉลองกันหน่อยเร็ว
ฮะ ว้าว
พวกคุณน่ะกินกันเยอะๆเลยนะทำงานกันเหนื่อยมาหลายวันเก่งกันจริงๆเลย
เอาจริงๆนะ งานนี้สำเร็จได้เพราะในหลวงทรงอยู่เบื้องหลังการแก้ปัญหาเลยป้า ทรงติดตามการปฏิบัติการของพวกเราอย่างใกล้ชิดเลยล่ะ
ฮะในหลวงทรงอยู่เบื้องหลังเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ พอข่าวเด็กๆติดถ้ำดังไปทั่วโลกหลายๆหน่วยงานหลายๆชาติก็รีบมาช่วยเหลือเราแต่ฝ่ายนั้นอยากช่วยแบบนี้ฝ่ายนี้อยากช่วยแบบโน้นช่วงแรกๆเลยวุ่นวายไปหมด
แล้วในหลวงช่วยยังไงเหรอคะพี่
พระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางในการทำงานพระราชทานแนวทางในการบริหารให้ทุกฝ่ายทำงานไปในทิศทางเดียวกันการทำงานจึงเป็นระบบและสำเร็จแบบนี้ละ
โอ้โห นี่ฉันเข้าใจผิดไปเหรอเนี่ย ว่าท่านพระราชทานแต่อาหารส่งช่วยเหลือประชาชนอย่างปิดทองหลังพระจริงๆ
ใช่ แล้วทั้งถังออกซิเจน ทั้งหน้ากากดำน้ำหรือของสำคัญที่หาไม่ได้ อย่างเครื่องสูบน้ำท่านก็ทรงจัดหาให้นะ
ปลื้มใจเหลือเกิน มามาฉลองฉลอง กินกันเยอะๆเลยนะทุกคน
โอ
กิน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 เลย
้ กินกินอืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่ช่วยทีมหมูป่าในถ้ำนะแต่พระองค์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกประเภทเลย อย่างตอนที่ประเทศเราประสบวิกฤตฝุ่น PM 2.5 ก็โปรดให้ติดตั้งเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษหรืออย่างตอนที่โควิด -19 ท่านก็พระราชทานเครื่องช่วยหายใจให้โรงพยาบาลพระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยและก็มีโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ที่สนับสนุนการจ้างงานและให้คนมาเรียนรู้เรื่องเกษตรเพื่อเอาไปประกอบอาชีพ
พระองค์มีเมตตากับผู้ประสบภัยมากๆเลยนะครับปู่
ใช่แล้วเมื่อก่อนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจะเน้นที่การเยียวยาหลังเกิดภัยพิบัติแต่พระองค์ทรงเน้นย้ำเรื่องแผนป้องกันภัยพิบัติประจำจังหวัดให้เกิดขึ้นจริง ที่ป้องกันตั้งแต่ก่อนเกิดภัยดูแลระหว่างเกิดภัยและเยียวยาหลังเกิดภัย
อย่างนี้คนไทยก็พร้อมรับมือได้เมื่อภัยมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วละ
วันนี้ได้รู้ว่า ในหลวงทรงพระเมตตาต่อผู้ประสบภัยทุกประเภท ไม่ว่าคนไทยจะเดือดร้อนแค่ไหน พระองค์จะคอยช่วยเหลืออย่างปิดทองหลังพระ ทำให้คนไทยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ปิดเทอมนี้ให้หนูมาอยู่ด้วย สนุกมากๆเลยค่ะ นายก็เหมือนกัน ขอบคุณนะ
อืม อืม
นั่งรถไปส่งปู่กับตะวันที่เพชรบุรีไหมเมฆ พ่ออยากพาเด็กๆไปเที่ยวที่หนึ่งก่อน ที่นี่เขาสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ที่ช่วยดูแลทุกสุขคนไทยในทุกๆด้านของชีวิตละ